สวัสดีค่ะ อบต.วาริชภูมินะคะ ออกรับซื้อขยะของโครงการธนาคารขยะนะคะเพื่อนๆ ทุกคน เป็นขยะนะคะ ขยะทองคำนะคะ ลังเปล่านะคะ ลังเปล่านะคะ ขวดน้ำ ขวด น้ำนะคะ ขวดเครื่องดื่มนะคะ ขวดพลาสติกนะคะ พลาสติกเนาะ
อืม
คุถังแตกเนาะค่ะเนาะ
มีแต่ผู้ทางแท้
เนาะถุงแตก
มีเท่าไหร่เอามาให้หมด
มีเท่าไหร่เอามาให้เบิด
อืม
อย่าเก็บไว้นะคะ
เอออย่าไปเก็บไว้เออแยกย้ายแยกก็หมด
สังกะสีเก่านะคะ เนี่ยเป็นขยะทองคำนะคะทุกคน
อืม นะ
แยกไว้เนาะค่ะเนาะยายเนาะ
แยก ไม่ว่า โคตรเละก็เอาไว้แต่โคตรเละ อันนี้ก็เอาไว้อันนี้แล้วก็
เออเยี่ยมเยี่ยมค่ะ
น้ำส้มกับบ่ได้เอาปนกันนะนี่นะ
ค่ะ
ก็ซื้อถุงต่างหากได้
ค่ะ ขยะที่เราแยกตั้งแต่ในครัวเรือนนี่สิบ่เป็นขยะเลยเนาะ มันจะเป็นขยะที่สะอาดนะคะทุกคน
จ้า เป็นกูดกูดน้อยกูดเล็ก
ขวดน้อย ขวดเล็ก ขวดแก้วขวดหยังก็แยกไว้ต่างหากค่ะ
เออแล้วกูดแก้ว แยกไว้ต่างหาก
เนี่ย
เอาไปเอา
นะคะ
ถุงให้
ซื้อหมดเลยนะคะ ขยะที่รีไซเคิลได้เนาะค่ะเนาะ
นี่ก็มันสะอาด
เฮ็ดให้มันสะอาด เรือนชานเราก็
ใครมาเอาก็
สะอาดสะอ้านนะคะ
สบายใจ
<laughs> ขยะเราไม่ใช่ขยะนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ขยะทองคำนะคะ เพิ่มมูลค่านะคะ แทนที่ขยะเหล่านี้นะคะ เศษสิ่งเหลือใช้เหล่านี้จะลงไปกองกันอยู่ที่หลุมขยะนะคะ เราก็มาเปลี่ยนให้เป็น เงินนะคะ เปลี่ยนเป็นฌาปนกิจนะคะ เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ นี่ขวด อันนี้กระป๋องนะคะ กระป๋องเบียร์นะคะ กระป๋องเบียร์ต่างๆนี่ถือว่าเป็นอลูมิเนียมนะคะ อลูมิเนียมชั้นดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาจะเอาไปผลิตใหม่นะคะ เข้าสู่โรงงานขั้นตอนการรีไซเคิลนะคะ ทุกคนนะคะ พลาสติกเกรดต่างๆนะคะ มีเกรดสีขาวขุ่นนะคะ มีเกรด A เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้จะเป็นขยะเกรด A นะคะ ตัวนี้นะคะ ขวดน้ำดื่มต่างๆนะคะ รีไซเคิลได้นะคะ ทุกคนนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ กับโครงการธนาคารขยะและการคัดแยกขยะของอบต.วาริชภูมินะคะ นะคะ <laughs> ขยะกลายเป็นทองคำนะคะ อันนั้นก็รถซาเล้งนะคะ มาเอาขยะมาจำหน่ายนะคะ น้องๆทางโน้นก็กำลังชั่งนะคะ มีการชั่งน้ำหนักคิดราคาตามปริมาณจำนวนนะคะ กระดาษต่างๆนะคะ <coughs> นี่ก็เขาคัดแยกมาแล้วนะคะ เขาคัดแยกมาจากในครัวเรือนแล้วนะคะ สำหรับขยะต่างๆเหล่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ ร่วมมือนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะทุกคน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ร่วมกันคัดแยกขยะนะคะ นะคะ
ปิดลมลูกเดิน ขยะหน่อย นางวันเพ็ญ บุญนนท์ค่ะ รับสมุด
ขั้นตอนการลงบัญชีนะคะ ก็จะมีสมุด บัญชีธนาคารนะคะ สมุดบัญชีธนาคารนะคะ